สวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผมก็ในคลิปนี้เราอยู่กันในซีรีส์ปั้นไอดีสายฟรีกันเป็น EP ที่ 47 แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งใน EP นี้นะครับผมก็เป็นวันศุกร์นะครับที่ 25 นะ ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ก็จะหมดรอบ collabo Dr. Stone แล้วนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นรอบRanger ของตัวเกมนะ ก็จะเป็นธาตุแสงนะครับ ส่วนเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ลีโอนาร์ดนั่นเองนะครับ โอเค ถ้ากระดานนี้ออกกบผมจะไม่เล่นต่อ อุ้ย เยอะสุดเลยนะครับ เดี๋ยวนะ แล้วผมจะรีบเล่นทำไม โอ้ ลืมนะครับว่าเพิ่งฟาร์มด่านไปเราก็ไม่มีขนนกนะ พลาดเลยนะครับ โอเค quest รายวันผมเหลือแค่ PVP เดี๋ยวเราค่อยไป PVP กันนะ โอเคครับ รับเหรียญแล้วก็โบนัส login เซอร์ไพรส์นะครับ เป็นตั๋วกาชา1ใบนะ ก็สำหรับเดือนนี้นะครับ ต้นเดือนนะสำหรับคนที่ไม่เปิดนะ ก็ได้ตั๋วกาชากันเดือนนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนเนี่ย เพี้ยนอะไรล่ะ เพื่อนๆเนี่ยสะสมตั๋วกาชากันได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่เปิดนะ ผมอยากรู้นะครับว่าประมาณเท่าไหร่ เราก็จะได้ไอ้นี่นะครับ ซึ่งโอเคครับวันนี้นะก็เป็นวันศุกร์นะครับ เป็นวันตีบวก Ranger นั่นเองนะ ซึ่งผมจะมาตีบวกเจ้าตัวซุยริวทิ้งไว้ ซุยริวอะไรล่ะริวซุยนะครับ ซุยริวริวซุยโอเค ช่างมันนะครับ เพราะว่าตีบวกทิ้งไว้นะ จะได้ไม่ต้องมาคอยตีบวกหลายวันนะครับ แบบวัสดุครบก็อัพเลยอัพเลยประมาณนี้นะครับ โอเคปลดล็อกครับ ยัดเข้าไป ซึ่งต้องการทั้งหมด 15 ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าริวซุยผมจะครบ 15 ตัวหรือเปล่านะครับ เราก็สลับมาเป็นล็อกครับ แล้วก็เป็นปลดล็อก ไปกันต่อครับ ตัวที่ 2 นะครับ ตัวที่ 3 แต่เอาจริงมันก็ไม่ถึงไม่ได้ตีบวกครบ 15 ตัวหรอกนะ เพราะว่าบางตัวผมก็ตีบวกไปแล้วนั่นเองนะ ก็ตามต่อกันยาวๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวID ผมคงจะไม่มีแผนอะไรเป็นพิเศษนะ เกียร์อาจจะไปหาเกียร์โดนแน่นอนสักชิ้น 2 ชิ้นก็พอแล้วมั้งครับ เราก็อัพธาตุค่อยหาทีหลังก็ได้นะ ผมว่าจำเป็นที่สุดน่าจะเป็นเกียร์โดนแน่นอนนะครับ อาจจะเลือกเปิดสักรอบนึงเก็บไปเลือกเปิดสักรอบนึง คงไม่เก็บครบ 3,000 5,000 หรือ 7,000 นะครับ เพราะว่า เก็บเยอะไปแล้วมันเปิดไม่ได้มันก็เท่านั้นนะสำหรับผมนะ มีสักพัน ruby เนี่ยผมก็ว่าสวยละเราก็เปิดนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวคงจะไปเลือกเปิดสักรอบนึงนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ขอตีวอลกันไปก่อนนะครับ โอเคตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ตัวนี้ตัวที่15โอเค ตีบวกกันต่อครับจนกว่าจะตัวล็อกเราจะมีแสงวิบวับครบทุกตัวนะ เราถึงจะ เขาเรียกว่าอะไร ถึงจะ นั่นแหละนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไรนะครับ ปลดล็อกครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ใช่สายสะสมหรือว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับสำหรับ P100 collabo นะแต่สำหรับผมว่ามัน ทำไว้ก็ได้นะถ้า ID เราได้ฟาร์มทุกวันนะครับมันยังไงมันก็ทำได้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับเฉพาะที่เป็น รอบเดือน collabo นะ ไม่นับ collabo พิเศษ ซากุระมิกุแต่มันก็ทำได้นะ เผลอๆบางคนอาจจะทำ9ดาว max ได้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมทำไม่ได้จริงๆนะ เวลาเล่นน้อยบวกกับ ตอนนั้น ทำไมถึง ไม่ไอ้นี่หรอ ไม่แน่ใจนะครับมันก็เพิ่งเดือนที่แล้วเองนะสำหรับรอบ salary นะครับ โอเคครับกี่ตัวเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อีก8ตัวเราก็จะ ครบ15ตัวชัวร์ๆแล้วนะครับที่เราไม่ต้อง มากังวลภายหลังนะว่า Ranger เราไม่ครบนะครับ โอเคตัวที่14นะครับแล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่15ก็คือตัวนี้ แล้วก็ปลดล็อกครับ เดี๋ยวจะทำขึ้น ultra เลยนะแต่ไม่รู้ว่าวัสดุจะพอหรือเปล่านะครับ ไหนๆเดี๋ยวก็เมื่อกี้ได้ขนนกมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยว ถ้าคลิปเสร็จผมจะไปฟาร์มแต่พิเศษเพิ่มเติมนะเพื่อหา ตอนนี้ rune 3ดาวผมไม่มีนะครับ ไอ rune ตรงกลางนะ โอเค ก็วันนี้ก็วันศุกร์นะครับเดี๋ยวเราไป PVP กันสักหน่อยดีกว่านะครับ ปลดล็อกแล้วครับแล้วก็ตีบวกเข้าไป ตอนนี้ Ranger ครบแน่ๆแล้วนะครับเหลือแค่วัสดุนะ ซึ่ง ไอดีผมฟาร์มทุกวันก็จริงนะครับแต่ว่าไม่ได้ฟาร์มแบบ1 2 3นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองนะครับ แต่เดี๋ยวก็คงจะต้องไปฟาร์มแหละเพื่อหาวัสดุนะ ขนนกพิเศษ10อันนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้นะครับ โอเควันนี้ก็ PVP กันสัก5ตาก่อนละกันนะทีมแรกนะครับ ไม่มีตัวหยุดเพราะฉะนั้นผมจะลองเอาทีมนี้ไปเล่นนะครับ แต่ว่า จะเอาการบินไปด้วย เอานี่ออกแล้วก็เอาการบินครับ ว่องไวไฟ ประมาณนี้ ถ้าไม่ผลักให้เห็นนะ ก็ไม่อะไรครับเก็บไว้ก่อน ไม่อยากจะย่อยนะครับเพราะว่าบาง ID ผม บางทีผมก็ย่อยทิ้งนะแล้วมันติดปัญหานะครับว่า อ้าวเขามีตัวกันบินนี่นะแย่แล้วนะครับ จะไหวไหมเนี่ย ติดประมาทซะแล้วไงครับโอ้โหแทนที่จะได้แต้มดีๆนะถ้าเล่นทีมเต็มก็อาจจะ สบายๆนะครับผมคิดว่านะ อัดป้อมละกันนะครับ โอ้โหติดซัมมอน บาวยมนะ โอ้โหติดประมาทซะแล้วไงถ้าไม่ติดประมาทนี่ชนะไปแล้วนะเอาจริงนะครับ พลาดนะอันนี้พลาดก็ ถือว่า ไม่มีคำจะพูดนะครับแทนที่จะได้แต้มนะ โอ้โห โอเคเล่นดีๆแล้วนะครับผม หรือว่าผมจะควรจะยุติการทำทีมบิน ที่ใช้ตัวไอ้นี่ดิ รู้สึกว่ามันแบบ มันก็พูดยากนะเพราะว่าแบบ เนี่ยครับไปทางไหนก็มีแต่คนใช้การบินแล้วนะ โอกาสเจอแบบตัวการบินนี่แบบ น้อยมากนะครับ โอเคทีมนี้ผมซัดแล้วใช้ทีมเต็มเลย ทีมเต็มผมอยู่ทีม3โอเค คือแบบ หันไปทางไหนมันก็มีแต่ตัวกันบินแล้วนะครับเอาจริง คือแบบถ้าเป็นช่วงแรกๆที่มัน คอมโบนี่มานะผมคิดว่ามันก็เล่นได้นะครับเอาจริงตัวบินอะไรใช้ตัวบิน ไหวพริบก็ยังได้นะครับ โอเค หรือว่าเราควรหยุด การปั้นทีม สายการบิน เพราะว่ามัน ทำให้ผมเล่นทีไรแล้วผมรู้สึกประมาท ไม่ใช่ผมรู้สึกประมาทหรอกผมประมาท แบบติดมาเวอีโก้นะครับแบบยังไงก็ชนะ ประมาณนี้ โอเคทีมนี้เหรอ ลองดูแล้วกันนะไม่เสียหายนะ เพราะไงมันก็ยังไม่ใช่วันเสาร์แต่ถ้าขึ้นไปลีกเพชรวันนี้ได้ก็ มันก็จะดีนะมันจะได้ไม่ต้องดันเยอะนะครับสำหรับวันเสาร์แต่มันคงจะยากสำหรับทีมผมนะ คอมโบอะไรก็ยังไม่แบบเอาจริงก็ พูดกันตามตรงก็คือไม่สมประกอบนะครับ คือแบบ Ranger ปีนี้มันแบบมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะ combo แบบ ตัวสายมืดมันก็ดีแหละนะครับแต่ว่า Ranger collabo เนี่ย ยังไม่มี combo มาเลยนะ เดือน2ก็เป็นอะไรอ่ะ เดือน2เป็นโคน พักพวกใช่ไหมแล้วก็เดือนนี้เป็น ปฏิบัติการนะครับมันแบบ คือแบบยุคนี้มันเป็นยุคที่ต้องแบบเล่นแบบ combo นะครับ อย่างเช่นหยุด5อย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่มแร่พันธุ์ แล้วก็อาจจะมี combo มาใหม่ในอนาคตแต่ว่า ผมก็มองว่าอุ้ยทีมนี้ ป้ายเหลืองนะครับ ก็สูตร ผมก็คือวิธีเจอป้ายเหลืองก็ วัดใจนะแล้วก็อัดป้อมนะครับแค่นั้นเลย แจะเดียวเท่านั้นนะครับ ก็นั่นแหละนะครับคือแบบ รู้สึกว่าช่วงหลังๆมันมีแต่ อะไรก็ไม่รู้นะ ก็แล้วแต่คนจะมองเหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้ว ผมก็มองในมุมของผมนะ แต่เอาจริงมันก็พูดยากประมาณนึงนะครับ การบินผมมันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ไม่อยากตีเท่าไหร่นะ ทีมนี้โอ้โห บินดุนะ ทีมนี้มีการบินมีลูกรักผมด้วยนะอิโนยาชะนะครับกดดูได้ด้วยนะทั้งที่กดรีไปแล้วนะครับ โอเค การบินอีกแล้วนะครับ การบิน เราก็ไม่มีการบินแต่ว่า ค่อนข้างที่จะตึง เพี้ยเลยนะครับ Ranger เขาโหดกว่าไม่อยากตีเท่าไหร่นะทีมนี้หรอ เกียร์โหดกว่าแต่ว่าก็ต้องลองดู รู้ว่าเสี่ยงนะแต่คงต้องขอลอง ไปกันเลย เดี๋ยวถ้าติดลมก็อาจจะรับขนนกมาเล่นต่อนะ ไม่รอพรุ่งนี้แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ไอรอนกันบินนะครับ ไม่รู้ว่าตัวบินผมจะได้สกิปป้อมบ้างหรือเปล่า แต่ว่ารอนมันมีฟื้นฟู ไม่ใช่สิ ตายแล้วฟื้นนะครับ ที่แบบตายแล้วจะรีขึ้นมา70 เหมือน feel ประมาณเคียวใน RV นะครับ เป็นอมตะ 1 หรือ 2 วิ ผมไม่แน่ใจนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็เปรียบเสมือนเคียวใน RV นั่นแหละนะ ไม่สิเคียวมันต้องเฮือกสุดท้ายใช่ไหม ตายแล้วฟื้นเหรอ เกาะเกิด มั้งครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็จบ บวกมา39 ดันต่อดีไหม ขอลองรีดูก่อนนะ ทีมนี้ อุ้ย ชินจังนะครับ เอาจริงตัวก็ใช้ได้นะ เอามาคอมโบนะครับ ตัวจะเก่าแค่ไหนมันก็ใช้ได้แหละ ทีมนี้ โอ้โห โอ้โห เกียร์แบบแน่นตับเลยนะครับ ถ้าดาวินชีใช้เป็นกระเป๋าน่าจะคุ้มกว่า โอเค ทีมนี้ตั้ง 5 ตัวนะ เกียร์ก็โหดเอาเรื่องนะครับ ก็ต้อง ลองดูไหม หรือว่าค่อยดันวันพรุ่งนี้ดี แต่เอาจริงถ้าดันพรุ่งนี้เดี๋ยวมันจะได้เล่นเยอะนะ ก็ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ โอเค ก่อนจากไปสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นหอคอยกันดีกว่านะ 130 นะครับ ซึ่งทีมผมมันไม่มีแบบ เอาจริง เหมือนว่าบอสด่านนี้จะเป็นธาตุกลางใช่ไหม คือแบบไร้ธาตุนะครับ ไม่แน่ใจสิ ผมไม่ได้ รู้เรื่องข้อมูลเกมอะไรขนาดนั้น แต่ว่า ลองดูแล้วกันนะครับ เกียร์ ID ผมโดนสักชิ้นก็ยังไม่มีเลยนะ บอสมาเลนกลางครับ โอ้โห ถ้าจะเล่นหอคอยจริงๆมันต้องใช้แบบ ปรับเกียร์นะครับแบบใส่รถหลบหลีกนะ ก็ตอนนี้หอคอยมีทั้งหมดกี่ด่านเลย เช็คแป๊บนะครับ ขอนก90 นี้เดี๋ยวผมจะไปฟาร์ม stage พิเศษนะ ฟาร์มให้หมดเลย แล้วก็ว่ากันวันพรุ่งนี้ ค่อยฟาร์มใหม่นะครับ ตอนนี้หอคอยมีอยู่ทั้งหมด โอ้250 ถึงไหมเนี่ย 240 เยอะนะครับ ซึ่งผมอยู่ 130 เองนะ และสำหรับ ID อายุ 4 เดือน กว่าๆเกือบ 5 เดือนนะครับ เลเวลอยู่ที่ U83 Max 10 ไม่นับตัวฟรีนะ ประมาณนี้มั้งครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละครับผม สวัสดีครับ